สวัสดีครับเพื่อนๆชาว I CARE U PHONE TV ครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเคลียร์ด่านถ้ำมายาด่านที่ หกสิบ นะครับ ก็เป็นด่านที่ยังไม่เคยเคลียร์สักทีนะครับ ก็ครั้งนี้จะมาเคลียร์ครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวเราลองดูว่าจะสามารถเคลียร์ได้หรือเปล่านะครับ ด่าน หกสิบ เนี่ยสำคัญหลักๆเลยก็คือเอ่อควรจะต้องมีเกรดเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ ต่อสู้กับตัว monster ในด่านนี้นะครับ เพราะว่า monster ในด่านนี้เนี่ยมันโหดร้ายมากนะครับ แล้วก็ทักษะติดตัวของไดโนทั้งหมดของเราเนี่ยจะไม่ทำงาน ฉะนั้นก็ที่ผมเลือกมาไว้นะครับ ก็จะมีพวกโบบิสนะครับ แล้วก็ตัวพวกตัวใบทั้งหลายนะครับ ตอนนี้มีสองตัว โอเค เดี๋ยวผมลองดูนะฮะว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูตัวเสริม ตัวไหนไปเสริมดี ตัว นี้ โอ้โห เพื่อนก็ยังไม่ได้นี่นะครับ โอเค เอานี่ไปเสริมแล้วกันนะฮะ อ่า ตัวโกดเอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โอกาโรสนะครับ ตัวไฟนะครับ มันเสียดายที่ว่าด่านนี้เนี่ยพอทักษะติดตัวใช้งานไม่ได้ ทำให้มันไม่ได้เพิ่มค่าพลังโจมตีอะไรขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็เอามาเอาไว้สำหรับกัดตัวบอสมันนี่แหละ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับ เปลี่ยนเอาแรดมาฮะ มากลางอมตะไว้ก่อน แล้วก็ โจมตี ไป สองตัวนี้ไว้ก่อนนะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันใช้ท่า เดี๋ยวต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ โอเค ลองดูฮะ มานะครับ นี่ก็มาแทรกแซงเลยทันทีนะครับ โอเค อมตะแล้ว ไม่กลัว ยิงมาเลย โจมตีครับ เป็นใบไปหนึ่ง ฟอร์เพียว โจมตี อ่ะ แย่แล้วครับ ตัวกลางไม่ตาย จะรอดไหมเนี่ยผม อ่ะ ตายไปหนึ่งนะครับ โอ้ย น่าจะโจมตีตัวข้างๆให้สักหน่อยนะครับ แย่แล้ว โอเค ลองดูครับ เผื่อว่าจะอะไรจะดีขึ้น ยิง โอเค ตายไปหนึ่งตัว แลกกัน แลกกัน ไม่เป็นไร แลกกัน โจมตีตัวข้างๆไว้หน่อยเถอะ โอ้ย เสือผมไปซะแล้ว ตัวเหยี่ยว เอาละครับ เหยี่ยวก็ตายไป แลกกันคนละตัว เอาครับ มา โอกาโรส โจมตีให้หน่อยฮะ โอ้โห ไม่รอด ขออีกสักทีนะ ไม่ตาย โอ้โห มันใช้บทเพลงป้องกันนะครับ พลังกลับมาเต็มอีกแล้ว โอเคฮะ ก็คงจะไม่รอดนะครับ เทิร์นแรก ไม่เป็นไร โอเค เรามาดูกันครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูเทิร์นที่สองนะครับ ถ้าโกดสามารถ เอ่อ ทำให้มันติดมึนงงได้ทั้งสามตัวก็จะโอเคมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้โกดของคู่ต่อสู้เนี่ย เอ่อ ต้องพร้อมที่จะกระทืบกำลาบอยู่แล้วนะครับ โอเค ลองดูฮะว่าจะรอดหรือเปล่า โกดไว้ฮะ ยิง รอยิงก่อนเลยนะครับในรอบแรก อ่ะ กำลาบน้อย มึนงง โอ้โห ติดได้ตัวเดียวนะครับ ของผม อ้าว ผมก็ดันติดมึนงงหนึ่งตัวเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวลองดูฮะ เผื่อจะสามารถฆ่าได้สักตัวหนึ่ง โอเค อย่างน้อยก็ได้อีกตัวแล้วนะครับ ก็ โอเค เอาเต่ามา ป้องกันตัวไว้ ตีไปให้ได้เต็มที่นะครับ ติดเป้าหมายมึนงงลองดูฮะ ไม่ จะไม่ได้ติดก็ อ่า โอเค ตายไปอีกหนึ่งตัวครับ เผาไหม้ ไม่ตายนะฮะ เผาพิโรธ โอ้โห ตายไปทั้งสามตัวเลยครับ ตอบโต้ไหม ไม่ตอบโต้นะฮะ โอ้โห หลบหลีกได้อีก มา อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ สำหรับ การจบการที่ อ้าว ติดมึนงงอีก อื้อหือ แย่แล้วฮะ มีโอกาสละ มีโอกาสที่จะไม่รอดละ โอ้โห ต้อง ยังต้องมาเผชิญกันที่ turn สามนะครับ ดันติดมึนงง โอเค ไม่เป็นไร turn สามก็ turn สาม มีตัวเหลือเยอะครับคราวนี้ โอเค แต่อย่าลืมนะครับ ต้องเพื่อนๆต้องเก็บพวกตัวพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ มีตัวเอาไว้ไปตีกับมันนะครับ อ่า รอบนี้ ไม่กลัว เหลือตัวเดียวนะครับ ลุมมันเข้าไป ต้องใช้ถึงสาม turn นะครับ จริงๆแล้วมันควรจะใช้แค่สอง turn โอ้ แต่ก็โอเคฮะ ไม่มีปัญหา ลุยมันเข้าไปครับ เดี๋ยวไม่ใช่เทิร์นนี้ผมโดนมันกระทืบ หมดอีกก็ ฮาเลยนะฮะ เหมือนทุกตัวเนี่ยฮาเลย โอเค ไม่ติดนะครับ เอ้า ไปแล้วครับ ดัน นึกว่าจะไม่ อ่า ไม่ลากนะครับ ดันลากไปซะงั้นนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารอมันกลับมา อืม โอเค แค่ทีเดียวแค่นั้นก็พอนะครับ ดันลากมันไปซะอย่างนั้น โอเค ผ่านด่านหกสิบสำเร็จแล้ว ก็ มาเล่นรวดเดียวเลยนะครับ ด่านทีเดียวเลยนะครับ วันอาทิตย์วันเดียว ถ้าวันนี้ไม่จบก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า ว่างๆก็มาลองลุยดูฮะ เหลืออีกสิบหกชั่วโมง โอเค คราวนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังเล่นไม่ผ่านก็ลองดูวิธีลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลองสุ่มดูนะฮะ อุปกรณ์ตำนานจะได้อะไร อดทนติดพิษ รูนชีวิตนะครับ อืม ไม่โอเคเท่าไหร่ โอเคฮะ ไม่เป็นไร ก็ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ กว่าจะผ่านมันมาได้ก็ ลำบากลำบนพอสมควร โอเคครับ สวัสดีครับ ได้ก็ ลำบากลำบนพอสมควร โอเคครับ สวัสดีครับ